รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาชมรถตัดสดราคามิตรภาพด้วยกันได้ทุกวัน กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ สำหรับในคลิปนี้ขอแนะนำให้ชมเป็นรถ Mitsubishi Mirage ค่ะ Mirage ห้า ประตูสายประหยัดนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง gls เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปปี สองพันสิบสอง ราคาตัดเงินสดคันนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มพร้อมเลยนะคะ รถสามมือค่ะวิ่งดีประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวท็อปสุด น่าใช้มาก ออปชั่นเต็มค่ะ ล้อแม็กซิ่งขอบ สิบห้า เครื่องเกียร์ปกติดี สีสันดูสวย แอร์เย็น รถไม่มีชนหนักค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน โลค่ะทุกท่าน เอกสารครบ ภาษีพรบปี หกเก้า ค่ะ ราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจนัดดูรถกันก่อนได้นะคะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับ นัดหมายล่วงหน้าติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป รถอยู่โคราชนะคะ สวัสดีค่ะ